โอ้โหนี่ได้มาครบเซตเลยครับ เกือบเกือบครบเซตนะครับเพื่อนๆนี่มีเหรียญเจริญพรบนเหรียญหล่อโบราณเหรียญอามทองสมเด็จไผ่ฮะ นี่ฮะ เช่าในคราวเดียวฮะเหมาแบบวัดใจได้ครั้งเดียวเลยในคราวเดียวนะนี่หลวงพ่อมาลัยแห่งวัดบางยะแพรกนะฮะสมุทรสาครครับท่านโด่งดังมากทำเป็นอาจารย์ตีใหญ่ครับ สวัสดีครับผมพรพระบ้านพุทธกุลแรงนะครับอันนี้ก็สืบเนื่องจากที่ผมเหมาพระจากเพื่อนเหมาแบบ วัดใจมา ก็ครั้งที่แล้วก็จะเป็นชุดสมเด็จครั้งนี้ก็จะมาดูชุดเหรียญแต่ว่าผมจะไม่ไม่ไม่ไล่ถึงขนาดทุกองค์นะฮะถ้าเกิดว่าไล่ทุกองค์นี่ก็ไม่ไหวแต่ว่าที่ผมคัดคัดดูแล้วมัน ดูแล้วราคาที่เราสามารถที่จะออกตัวได้อะไรอย่างเงี้ยมาให้เพื่อนๆดูฮะอันนี้ชุดนี้เดี๋ยวมัน เดี๋ยวผมจะเอามาเรียงให้ดู เหรียญที่ที่ที่ผมเหมามาในคราวนั้นก็มีทั้งหมดสิบเก้าเหรียญนะฮะก็มันก็ค้าค้ากันไปฮะอันนี้มาดูช่วงอันอันแรกนี่ฮะเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดหลวงพ่อคูณฮะ มีทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อคูณ สี่เหรียญ นี่ฮะ อันนี้ เดี๋ยวนะ นี่ฮะอันนี้หลวงพ่อคูณปีสามหกสามหกหรือสามเจ็ด สามเจ็ดฮะ แล้วก็มาอันนี้อันนี้ อันนี้ปีสามเก้าฮะอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณ อันนี้อันนี้หลวงพ่อคูณนี่ออกตัวได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญแท้เนาะถ้า นอกจาก แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่าเขาเล่นหากันโด่งดังมากแต่ก็อยู่ในหลักร้อยสวยๆก็อยู่เป็นพันเหมือนกันนะฮะอันนี้อันนี้ปีหนึ่งเจ็ดยังไม่ค่อยแน่ใจถ้าแท้ก็หลายนับเลยฮะนี่อันนี้ปีหนึ่งเจ็ดนะฮะเป็นเนื้อกระไหลฮะ อันนี้ฮะอันนี้ก็ออกตัวได้เนี่ยสิบเก้าเหรียญ อันนี้อันนี้ก็หลวงพ่อคูณปีสามเจ็ดฮะนี่ นี่ฮะ อันนี้ฮะ หลวงพ่อคูณก็ผ่านไปฮะอันนี้เป็นนี่นี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ เดี๋ยวนะซูมให้เห็นชัดๆหลวงปู่บุตรดาถาวโรฮะ แห่งวัดกลางชูศรีฮะที่วัดจังหวัดสิงห์บุรีฮะแต่นี้ออกวัดพดุงธรรมนะครับ อำเภอบ้านหมี่ฮะที่หนองเฟียนหักข้างหลังเป็นอัฐบริขารนะฮะอันนี้ปีสามสี่นะครับ ปีสามสี่นะฮะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เป็นเหรียญที่ออกเขาเรียกเขาเรียกว่ารุ่นเหรียญรุ่นบานเกิดนะฮะ หลวงปู่หลวงปู่ชูศรีท่านเป็นเป็นคนหนองเฟียนเฟียนหักฮะอำเภอบ้านหมี่ฮะ แล้วก็ท่านก็ไปจำพรรษาอยู่วัดกลางชูศรีอันนี้ก็ออกตัวได้ฮะแล้วก็ได้ราคาดีด้วยฮะเขาก็เล่นหาเขาอยู่นะฮะในท้องถิ่นนี้เป็นพันนะครับ ก็คือถือว่าการเช่าครั้งนี้ถือว่าไม่ถึงว่าเสียหายอะไรเพราะ ถึงจะไม่มีพระ ดังมากแต่ว่าก็ นี่ฮะหลวงหลวงปู่บุดาฮะก็ค่อนข้างหายากในช่วงนี้ฮะดูได้สวยฮะเหรียญคมสวยมากเลยครับแท้ด้วยฮะเอาตรงนี้แท้ด้วยฮะ เหรียญนี้ออกตัวไปได้แล้วแต่ยังไงก็ไม่มีขาดอยู่แล้วแล้วก็จะมาเป็นอันนี้เป็นเหรียญ กรมหลวงฮะ นี่ฮะกรมหลวงชุมพรฮะนี่ฮะ ครับ ที่เหรียญนี้ออกที่ ชลบุรีฮะที่ไอที่ พัทยาฮะอันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นเปล่าแต่ก็ท้องถิ่นก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะองค์นี้องค์นี้ก็ยังยังยังพอได้อยู่ฮะองค์นี้ก็ยังพอได้อยู่ เนี่ยมาฮะองค์องค์นี้เป็นจอบใหญ่ฮะเอาจอบใหญ่นี้ที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าองค์นี้ไม่ได้ฮะอันนี้เทียมแน่นอนครับ ครับอันนี้จอบใหญ่ไม่ได้ออกไป แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญ เสด็จพ่อรอห้า พระ เหรียญพระหลวงพ่อพระครู สาครตันติกุลฮะที่ ที่วัดอะไรเนี่ย คลองตันลาดบำรุงฮะที่บ้านบ้านแพ้วสมุทรสาครนะฮะ อันนี้ก็เป็นเหรียญน่าจะเล่นท้องถิ่นหรือว่าดังก็ผมก็ไม่ทราบเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่า เหรียญก็สวยมากฮะดูฮะองค์นี้แท้นะครับ ครับนี่ผ่านไป ครับแล้วมาดูนี่ฮะเซตนี้ฮะเพื่อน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 ดูให้ดีฮะนี่หนึ่งครับ สองครับ สามครับ อันนี้สามองค์ฮะเดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆนะฮะเพื่อนๆเห็นนะฮะ นี่ฮะอันนี้เป็น เหรียญ เจริญพรบนฮะหลวงพ่อมาลัย อะไรนะ อุทโยอุทโยหลวงพ่อมาลัยอุทโยแห่งวัดบางหญ้าแพรกฮะสมุทรสาครครับ อันนี้อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกฮะเดี๋ยวผมให้ให้ดูทีละเหรียญลายเป็นลายเหรียญเลยฮะ เดี๋ยวซูมซูมให้เห็นนะ นี่ฮะเหรียญเจริญพรบนฮะนี่เจริญพรบนอันนี้มีโค้ดตัวนะฮะอันนี้เขียนเจ็ดสิบสองปีหลวงพ่อมาลัยฮะออกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเหรียญนี้หลวงพ่อมาลัยท่านอนุญาตให้ศิษย์ ได้สร้างแล้วหลวงพ่อมาลัยก็ปลุกเสกฮะนี่ฮะด้านหลังเขียนว่านี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะรุ่นแรกฮะพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้าฮะ นี่ฮะวัดบางยะแพรกฮะ สมุทรสาครนะฮะเหรียญนี้เอาเหรียญอันนี้เป็นบล็อกแตกตัวฮะดูดูดูเพื่อนๆนี่ฮะบล็อกแตกองค์นี้แท้หลวงพ่อมาลัยนี้ท่านโด่งดังมากเลยครับ แล้วก็ถัดมานี่ก็เป็นหลวงพ่อมาลัยเหมือนกันนะฮะนี่ฮะเป็นเหรียญหล่อฮะนี่นะฮะเป็นเหรียญหล่อฮะนี่ดูความหนาความหนาเนี่ยเป็นเหรียญหล่อออกในคราวเดียวกันนะฮะ อันนี้ฮะนี่ฮะเป็นเป็นเหรียญหล่อ โอ้นี่หลวงพ่อไปลายหายากมากฮะแล้วก็นี่เป็นเหรียญนี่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 อันนี้เป็นเหรียญอาร์มทองครับ แบบ original ยันเชือกเลยฮะมาจากวัดเลยฮะ นี่ฮะหลวงพ่อมาลัยฮะวัดบางยะแพรกฮะอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญอาร์มทองทำไมผมถึงว่าตื่นเต้นว่าหลวงพ่อมาลัยมีเหรียญหลวงพ่อมาลัยทั้งสามองค์จริงๆพ่อมาลัยเนี่ย โด่งดังจากสมเด็จไผ่มากอะสมเด็จไผ่ จะมีหลายสีฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ท่านพี่เพื่อนๆดูแล้วผมก็มีมาองค์หนึ่งเหมือนกันฮะที่ได้เหมาในคราวนี้ฮะที่คราวก่อนผมบอกว่าไม่รู้สมเด็จอะไรเป็นพระใหม่ นี่ฮะ นี่ฮะออกปีสามสองสมเด็จไผ่ฮะ นี่นะ ครับเพื่อนๆนี่ฮะเขาเรียกว่าสมเด็จไผ่หลวงพ่อมาลัยแห่งวัดบางยะแพรกฮะนี่ฮะด้านหลังแล้วก็จะมีหลายเนื้อหลายพิมพ์หลายสีนะฮะหลวงพ่อมาลัยอันนี้ออกปีสามสองฮะ ก็ยังทันหลวงพ่ออยู่ดี โด่งดังมากฮะเพื่อนๆรู้จักจอมโจรตีใหญ่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จัก ตีใหญ่เคยไปหาหลวงพ่อไปกราบหลวงพ่อมาลัยเนี่ยแล้วก็คาดว่าน่าจะได้ของไป หลายหลายอย่างเหมือนกันนะถ้าไม่ขลังจริงไม่ แบบไม่เก่งจริงนะตีใหญ่คงไม่ไปกราบเพื่อขอของดีนะฮะ นี่ฮะหลวงพ่อมาลัยครับนี่ฮะ ได้มาเกือบครบเซตเลยครับนี่นี่ในคราวเดียวเลยครับเพื่อนๆเฉพาะเซตนี้นะปล่อยกันไปเล่นเล่นๆเลยก็สี่ห้าพันครับนี่ฮะนี่ฮะ ปล่อยแบบเล่นๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะฮะ สี่ห้าพันนะคุ้มไหมล่ะครับ หลังจากพ่อมาลัยไปแล้วนี่โหตื่นเต้นหาได้มาเกือบครบเซตเลยฮะนี่ครบชุดเลยแล้วก็มาหลวงพ่อพัดอันนี้ก็หลวงพ่อพัดนี่ก็โด่งดังเมื่อกี้สิบเก้าหลวงพัดไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยฮะก็เป็นสรุปแล้วเหรียญที่ได้มาคราวนี้ยี่สิบยี่สิบเหรียญนะฮะ เนี่ย ก็การเช่าหาเนี่ยอันนี้แท้อยู่แล้วฮะว่าพัดก็เคยได้บอกไปแล้วว่าเป็นเหรียญสามสี่เป็นลงทอ เขาเรียกอะไรนะ ลงยาสามสีเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีส้มอ่ะหรือว่าสีออกทองทองเนี่ยฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดฮะอันนี้ก็กาขี้หมูมาก็สี่สาห้าร้อยก็ก็ก็ปล่อยได้อยู่แล้วฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมซูมไว้เห็นนะ เดี๋ยวเอาสมเด็จไผ่ออกไปก่อน แล้วก็มานี่นี่ฮะการเช่าหาหรือว่าการ เช่าเหมา อย่างเงี้ยมันก็มีปลอมมีแท้นะครับไม่ใช่ว่ามีจะมีแท้ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นมีปลอมมีแท้แล้วก็มีพระที่เขาไม่ได้เล่นหาอะไรกันมากมายก็มีครบแต่ว่าบางครั้งก็ฟุกแบบนี้ฮะเพื่อนๆฟุกอย่างเงี้ยก็ได้ฮะ โอกาสที่เราจะได้มันก็มีสูงเรามองด้วยสายตานะฮะ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ผมพรพระบ้านผู้คุณแรงนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ